ทำไมสนามเด็กเล่นมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย มันจะให้เล่นอะไรวะ
เราขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่เกมที่สองค่ะ
อันนี้ นายคิดว่าไงอะฮะ ให้เราจับม้าหมุนแน่นๆหรือว่าผลักคนตกจากบาร์โหนนะฮะ
เกมต่อไปนี้เราจะแบ่งทุกท่านสี่ทีม จงเลือกทีมที่ต้องการจากรูปทั้งสี่รูป แล้วให้ยืนอยู่ตรงหน้ารูปที่ท่านต้องการได้เลยค่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
วงกลมสามเหลี่ยมดาวแล้วก็ ร่มอย่างนั้นเหรอ
ฉันว่ารูปพวกนี้มันดูคุ้นๆนะว่าไหม
ถ้าหากเธอบอกฉัน ฉันอาจเดาได้ว่าคืออะไร
พวกนั้นกำลังละลายน้ำตานะ
สังอู
ฮะ
เอาไงดีอะ
ฉันไม่แน่ใจ
กรุณาเลือกรูปทรงที่ชอบ แล้วไปยืนประจำที่ด้วยค่ะ กรุณาเลือกรูปทรงที่ชอบ แล้วไปยืนประจำที่ด้วยค่ะ
เราควรไปกันเป็นทีมไหมล่ะ
แบบนั้นจะอันตรายเกินไป เราไม่รู้ว่านี่คือเกมอะไร ถ้าเราอยู่ทีมเดียวกันมันอาจจะเป็นผลเสียก็ได้
เอออย่างนั้นเหรอ
ในวงการนักลงทุนเขาเรียกว่าอย่าเทไข่ทั้งหมดลงในตะกร้าเดียวกัน
นี่ไงคุณตาไอ้หมอนี่มันเป็นท็อปห้องเลยสอบติดที่ เอส เอ็น ยู เขาเป็นเหมือนอัจฉริยะคนดังของเมืองผมเลยนะเนี่ย
จริงเหรอยอดเลยสิไอ้หนุ่มเนี่ยเป็นคนที่เก่งจังเลยนะ
เออก็ใช่สิครับ <laughs> งั้นเราก็แยกกันทำอย่างที่ซังอูบอกแล้วดูว่ามันจะเป็นยังไงเออ งั้นใครไปไหนบ้างอะ
ฉันจะเลือกรูปสามเหลี่ยม
แล้วของนายอะ
ไดระ
ฮะ
ไดระ
อ๋อวงกลมเหรอ
ครับ เหมือนดวงจันทร์จากบ้านเกิดผมเลย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็เหลือดาวกับรูปล่มสินะเนี่ย
เออ นายเลือกก่อนสิเอาเลย
ให้ผมก่อนเหรอ
ใช่
เออ งั้นผมขอเลือกร่มก็แล้วกัน
ร่มเหรอ ทำไม
ก็แม่ฉันชอบด่าเวลาที่ฉันไม่เอาร่มไปด้วยตลอดเลยอะเพราะแม่ชอบให้ฉันเอาร่มพังๆไปใช้ ผมรู้ไหมคุณตานี่ผมอยากถือร่มดีๆแบบเด็กคนอื่นมานานแล้ว หรือ หรือว่าคุณตาไม่อยากได้ดาวหรือเปล่าอะ
อ๋อเปล่าดาวก็ดี <laughs> มันก็แค่พอแก่ตัวแล้วไม่ค่อยได้เห็นดาวเท่าไหร่นะ
เอาล่ะงั้นไปกันเถอะ พอเรารู้ว่าเป็นเกมอะไรเราค่อยมาวางแผนด้วยกันใหม่นะ
กีฮุน
เออว่าไง
ไม่มีอะไร
ตอนนี้หมดเวลาที่จะเลือกทีมแล้วค่ะ ตอนนี้หมดเวลาที่จะเลือกทีมแล้วนะคะ ผู้เล่นทุกๆท่าน กรุณาหยิบกล่องกลมไปคนละหนึ่งชิ้นด้วยค่ะ ผู้เล่นทุกๆท่าน กรุณาหยิบกล่องกลมไปคนละหนึ่งชิ้นด้วยค่ะ